ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไป ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง สำหรับชั่วโมงว่างๆก่อนกลับบ้านรับลูกจากเรียนพิเศษก็ฟังคาราโอเกะไปพร้อมๆกันนะครับ มีภรรยาขับรถให้ผมก็เปิดคาราโอเกะรอ แล้วก็ฟังภรรยาด่าไป คือถูกเทตอนเฮารู้สึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากหยัง เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็รู้สึกเจ็บ
แต่มันไม่รู้จะเจียดยังไง
เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายพอสิฮักไผก็ใจอักเสบ เขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไป ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง คุยจบก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไป ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง
ว่าพ่อร้องผิดคีย์ มั่วไปหมด
ร้องผิดคีย์ก็อยากจะร้อง นี่คือบรรยากาศเครียดๆหลังจากทำงานแล้วก็ เราก็มาร้องเพลง